เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะก็ไม่ได้เจอกันสองสามวันนะครับ ช่วงนี้ก็วุ่นๆ แล้วก็มีเรื่องต้องคิดเยอะนิดนึงนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่วงใครเก่งกว่ากันนะครับ ระหว่างเบคุยะม่วงกับเคมปาจิแดงนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอไปแยกไปดูเบียคุยะม่วงแชมป์ใหม่ของเราก่อน ว่าจะลงดันกิวนะ แต่ว่าเเวลาว่างยังไม่พอ แล้วก็หอคอยไหมฮะเวลาว่างยังไม่ค่อยมีเดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เบียคุยะม่วงครับยมทูตหัวหน้าหน่วยครับซ้าย เอส พี อ่าหกร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ มีลิงก์อัตราหลบหลีกสิบเอ็ดแล้วก็ลดสับสนห้าสิบห้านะครับโจมตีไกลไม่มีสถานะครับ มีความเสียหายปกติ ยี่สิบ อัตราหลบหลีกสิบเอ็ดไม่ติดสับสนห้าสิบห้าขอบเขตแรงยี่สิบฮิตแรงบวกหนึ่งฮิตไม่ตายบวกหนึ่งแล้วก็หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครับต่อไปเป็นทางด้านของผู้ท้าชิงเคมปาจิแดงนะครับ เคมปาจิแดงตัวนี้อ่าเป็นตัวที่ควรเลือกตัวแรกๆนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ เพราะว่าเขามีลิงก์ตายเกิดนะครับ อันนี้ต้องใช้นะฮะตัวนี้ยมทูตหัวหน้าหน่วยครับเอาเป็นสาย เอส พี หรือเปล่าเนี่ยแป๊บนึงนะ เราสามารถดูได้จากตัวแรก เพราะว่าเขาจะแนะนำให้เรา อ๋อ เป็นสาย เอ ที เค ครับ นี่ครับเวลาที่เราจะกดบวกอ่ะ มันจะแนะนำให้เราเสร็จเลยนะตอนนี้ เมื่อเลเวลสองร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นยมทูตหัวหน้าหน่วยนะครับ สังหารหัวหน้าหน่วยสาย เอ ที เค เก้าร้อย หกร้อยเก้าสิบนะลิงก์ตายเกิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายแรง สิบหก นะครับโจมตีใกล้ไม่มีสถานะ ไม้ตายเป็นบูทนะครับ น่าจะบูทประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะฮะอ่า ability ความเสียหายแรง ห้าสิบหก ตายเกิด หนึ่งร้อย ขอบเขตโจมตี ยี่สิบ ฮิตปกติบวกหนึ่งครับ ความเร็วโจมตีปกติบวกสิบ ขอบเขตแรง ยี่สิบ มียืดเวลาถ้าเสริมพลังด้วยครับอ๋อก็เก่งขึ้นนานหน่อยนะครับ แล้วก็ super armor เบียคุยะก็จะมีฮิตไม่ฮิตไม่ตาย อันนี้ก็จะเป็นฮิตปกติ แต่ว่าไม่มีความเสียหายปกติ แต่ว่ามีท่าเสริมพลัง แล้วก็ท่าเสริมพลังก็จะนานขึ้นนะก็เดี๋ยวต้องไปดูการเล่นกันครับ ถึงจะตัดสินได้นะ ว่าใครมันจะดีกว่ากันนะ ก็ใช้เป็นด่านนี้แล้วกันนะครับ ไป มาเริ่มกันด้วยเบียคุยะแชมป์เก่านะครับ แชมป์เก่าหมาดๆเมื่อไม่นานเท่าไหร่นี้ เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งเรนจิใจเย็น โจมตีไกลชึบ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  โอเค แล้วก็พุ่งครับ เบียร์อ่าทางด้านเคมปาจิ อ่าพุ่งอาจจะไม่คล่องแคล่วครับ โจมตีใกล้ ปึ๊บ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 อ่าเอาเรื่องอยู่ เคมปาจิจะแพ้เรื่องพุ่งครับถ้าหนึ่ง ชึบ damage ใกล้ถ้าหนึ่งของเบียคุยะโอ้ก็ใกล้เหมือนกันครับ ถ้าสองเบียคุยะ ชึบโอ้ยิงไกลอยู่ครับ ถ้าสองเคมปาจิ ชาร์จนานจัดถ้าสามเคมปาจิฮึบ ถ้าสามเบียคุยะ ฮึบโอเค ทางด้านของไม้ตายเบียคุยะครับ
その目に強く刻む
บังคอย
挽回千本桜
อืม เอฟเฟกต์ดอกซากุระน้อยเหลือเกิน ต่อไปมาดูทางด้านของท่าไม้ตายของเคมปาจิบ้างครับ ไม้ตายของเคมปาจิ เรียกบูทออกมาโอเคแค่นั้นแหละ แล้วก็จะตีแรงขึ้น อ๋ออ๋อ บูทก็อยู่นานระดับหนึ่งครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ก็คู่นี้ก็ผมมองว่าตัดสินไม่ยากนะ เอ่อ เทียบกันจริงๆแล้วเบียคุยะ ability จะดีกว่าครับแล้วก็การเล่น ability ของเบียการเล่นของเบียคุยะก็จะดีกว่าด้วยครับ เคมปาจิเอ่อผมมองว่า มันเป็นสายปกติก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้คล่องแคล่วนะครับ ก็จะมีลิงก์ที่ว่าดีหน่อยนะครับ ก็คู่นี้ก็ตัดสินให้เบียคุยะเป็นฝ่ายชนะไปแล้วกันเบียคุยะชนะเคมปาจิไป นะสำหรับแมตช์นี้แล้วเดี๋ยวรอบหน้าใครจะเจอกับใครเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ